เซโน สวัสดีค่ะพวกเรา
Sweat sixteen
สอง
สองสาม เฟรมกับพาวค่ะ
ออกจะเรียบร้อย
เฟรมดื้อเหรอ
ยังไงอ่ะ
เออ นั่นดิ
เขาเรียกว่าเลยคำว่าดื้อไปแล้ว
ไม่ได้เป็น
ผู้หญิงชั่วร้าย
ไม่จริง
หน้าตาหนูออกจะสวยใสนางฟ้าขนาดนี้
น้องพาวความเป็นน้องเล็กหรือเปล่า
พอเป็นน้องเล็กแล้วก็จะมีแบบฟิลเตอร์ในการมองที่โอ๊ยเอ็นดูเนาะเอ้ยมันเฉียงอะมันเฉียงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
น้องเป็นคนแบบว่าค่อนข้างจะแบบว่ามีโลกส่วนตัวสูง
น้องชอบหนีออกจากวงค่ะ น้องหายไปไหนไม่รู้บ่อยมาก
หายไปแบบ
ชอบเดินหายไป
อยู่ดีก็หาย
ที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็พอตามหาก็หากันไม่เจอ โทรก็ไม่รับแล้วอยู่ๆก็เดี๋ยวก็กลับมาเอง
เดี๋ยวก็กลับมาเอง
เหมือนแมวเลย
โอ้ยทั้งวงแหละอะไรทั้งวงเพ่เพ่
ไม่ไม่พี่มุกอ่ะ พี่มุกทั้งกินเก่งแล้วกินไวมาก มีประมาณอยู่สี่กระเพาะได้เดี๋ยวอันอันมีของคาวของหวานน้ำจิ้มแล้วก็น้ำอัดลมอ่ะเออ
ขนมปังคือหมายว่าก้อนเท่านี้แล้วมุกกินประมาณแบบสองนาทีก็หมดแล้วอะไรเร็วเร็วจริงอันนี้
เออพี่เอ๋
หรอ
หนูให้พี่ดา
เออเออเออเดี๋ยวให้พี่ได้ดีกว่า
มันจะมีเวลาที่เราเหมือนเราแบบแอบแอบซีเรียสแต่พี่ด้าจะเป็นคนที่ อยากให้โลกสดใส กลายว่าพวกเรากลายเป็นไฟลุกแทน
น้องน้องพาว
น้องพาว
นี่
อะไร
อ๋อเฟรมเฟรมชอบดูหนังหนังแล้ว
ไม่ได้ชอบดูหนังแล้วร้องไห้มันร้องเอง
ยังไม่ทันขึ้นชื่อเรื่องกำลังโอ้แล้วน้ำตาไหลแล้วเอาร้องไห้ไวมากหนูงงมาก
ทีวีปุ๊บก็คือร้องเลยร้องเลยทำไมหนูไม่เห็นมีโอกาสได้แก้แค้นเลย
หนู ไม่จริงไม่จริงอาชีพที่เขาเดินทำ เป็นพ่อสีเรือนนะพ่อสีเรือน
ซอนย่านะคะซอนย่าชอบทำขนมนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาของแล้วก็เอาของมาขายด้วยคนนี้
เป็นคนชอบทำ ดี ไอ วาย ค่ะ ล่าสุดก็ปักเสื้อยีนอยู่ แต่ก็ยังไม่เสร็จค่ะเพราะว่าแบบเป็นโปรเจกต์ค่อนข้างใหญ่แบบปักทั้งหลังเลย
พาว
เออสองคนน่ะ
นี่
ให้น้องพาวด้วย
หนูหนูหนูด้วยละกัน
ใส่เสื้อยืดใส่เสื้อยืดมาซ้อมอยู่ใส่เสื้อยืดไม่รีบมาซ้อมอยู่
หนูกับพาวที่จะเป็นคนที่ชอบแฟชั่น เออ ค่อนข้างแบบว่าติดตามแฟชั่นอะไรอย่างงี้
พี่แอนแบบติดตามเราก็ใส่ไง แต่หนูแบบเอาไว้ตะกร้าแล้วก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ไปซื้อสักที
พวกเราทุกคนเนี่ยแหละค่ะคือ damage นะประเทศของแฟนคลับทุกๆคนเลยนะคะ
พี่พิมพ์แหละชอบบ่นว่าแบบว่าเนี่ยเล่นกล้ามเท่าไหร่เนี่ยแขนยังย้อยอยู่เลย ก็เลยแบบว่าอาจจะแบบสลับกับพี่พิมพ์แล้วแบบไปยิมแทนพี่พิมพ์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากสูงแบบเท่าพี่พิมพ์สักวันหนึ่งอะไรอย่างนี้
สลับกับน้องแอนค่ะ น้องแอนสวยก็เลยแบบว่าอยากรู้ว่าความสวยมันเป็นยังไงบ้าง พอวิเคราะห์เสร็จแล้วเราจะได้แบบเออมาดูแลตัวเองถูกอย่างนี้ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พออยากสลับกับพี่มุก พออยากมี feeling แบบไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วกินได้เยอะๆให้มันแบบคุ้มตังค์
ไปกินบุฟเฟ่ต์จ่ายราคาเด็ก
อันนี้หนูไม่ได้พูดนะ
นึกนึกแค่ส่วนสูงไง
ของพิมพ์อยากสลับตัวกับพี่เพชรค่ะ อยากลองไปทำงานกระทรวง เรียนปโท อนาคตก็แบบเรียนปเอกอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอยากลองเรียนเก่งแบบพี่เพชรดูค่ะ
เพชรอยากสลับตัวกับน้องพิมพ์นั่นแหละ เพราะว่าน้องพิมพ์เป็นคนที่แบบ energy เยอะมาก น้องพิมพ์มาคิดว่าเพชรแบบใช้เวลาคุมแล้วจะบอกว่าน้องพิมพ์มายิ่งกว่าอีกแบบเก่งมากนะคะ
เฟรมอยากเป็นพี่เอละกัน รู้สึกว่าพี่เอแบบว่านอนไม่ค่อยหลับ อยากพาแบบตัวพี่เอกระโดดลงทะเลแล้วนี่ไม่ใส่อะไรเลยอะแล้ว ตูมอย่างเงี้ย จะได้หายเครียดอะไรอย่างงี้
ซอนย่าค่ะ ทั้งแข็งแรงแล้วก็สักพักก็เย็บปักถักร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย อยากมีสาวกรีดบ้าง
ไม่อยากเป็นเฟรม ไม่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 อยากทำงานโรงพยาบาล
สารเฟรมพี่ยังไม่มีใครตอบใช่ไหม
ใช่
ไม่หนูรู้ทันทุกคนเลย หนูมีพลังจิต
ไม่ใช่ พี่อยากไปเล่นแมวเฟรมเออ น้ององศา น้องเนกุ เน่ฮัปปี้ฮัปปี้น่ากลัว
จริงๆก็อยากเป็นเฟรมนะ อยากรู้ว่าเวลาเฟรมเหวี่ยงพี่อ่ะ เฟรมคิดอะไรอยู่
ทำจริงใจแล้วแหละ
พี่หน้าน้อยกว่าแอฟอีกนะ
อยากรู้ว่ารักพี่หรือเปล่า
ไม่เอาลองสลับร่างกันดูดีกว่า
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับเกมเมื่อกี้นะคะ ก็ทุกคนน่าจะได้รู้ความลับของพวกเราไปกันค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ได้รู้ว่าใครที่สุดในด้านอะไรสนุกมากๆเลย แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอทุกคนอีกในเร็วๆนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็ขอฝากเพลงนะคะ เพลงชื่อ
Damage Number ten
นะคะ
และมันคอยรีรีคิดถึงเธอเสมอและมันคอยรีรี
ช่องทางการติดตามของพวกเราสามารถติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียลนะคะ พิมพ์ S W E A T ตามด้วยเลข สิบหก ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ไปเลยค่ะ Damage Number ten
Damage number ten. Damage number ten. Damage number ten.